สวัสดีค่ะเพื่อนๆ แอดมาแล้วค่ะทุกคน <laughs> หลังจากที่ห่างหายไปนาน วันนี้นำสูตรปักสิบบนมาฝากนะคะ เป็นห้องใหม่นะคะ คือห้องhuay Like นะคะ ห้องนี้นะคะ ห้องสีเขียวนะคะ เป็นปักสิบบนนะคะ เป็น สูตรนี้แอดนำมาจาก ห้องนี้นะคะ จับยี่กี่ 5G 1 วันนะคะ จะมี 264 รอบนะคะ ทุก 5 นาทีออกทุก 5 นาทีนะคะ สูตรนี้นะคะ รอบนี้นะคะเดี๋ยวแอดจะเขียนสูตรให้นะคะ หลัก10ล่างนะคะ 10ล่าง บวก หน่วยล่างอย่างนี้นะคะ แค่นี้นะคะ หน่วยล่างบวก10 10ล่างบวกหน่วยล่างแบบนี้นะคะ แล้วก็นับเพิ่มนะ นับเพิ่มให้ได้6ตัว นับเพิ่ม6ตัวแบบนี้นะคะ นี้สูตรนี้จะเป็นแบบนี้นะคะ ห้องนี้นะ วันที่8เดือน7 65นะคะ ผลนี้จะออกทุก5นาทีนะคะ 1รอบที่เราจะเล่นนะคะ สูตรของเราจะใช้ทุนที่1บาท ใช้ทุนที่60บาท ถ้าเราได้เราจะได้กำไรที่92บาทนะคะทุกคน ได้กำไรที่92บาทนะคะ กำไร90ไม่ใช่กำไรดีเขาเรียกว่ามันจะได้มา92บาท เราก็จะได้ กำไรเป็น32บาท ถ้าหักทุนเราออกแล้วนะคะ ถ้าเล่น1บาทนะ นี่เรามาเริ่มสูตรกันเลยค่ะ103นะคะ แล้วก็เอารอบที่102นำมาหานะคะ ก็คือนำ0บวก2แบบนี้นะคะ0บวก2เท่ากับ2พอเราได้เลข2อย่างนี้เราก็นำมาตั้งนะคะ2ก็นับเพิ่มนะคะ นับเพิ่มให้ได้6ตัวนะคะ2 3 4 5 6 7แบบนี้นะคะ ที่เราเล่นก็คือปัก10บน บนก็คือนี่10บนก็คือ5นะคะ เรามีเลข5ไหมคะที่เราหาสูตรได้5เราเข้าแบบนี้ค่ะ ถ้าสมมติเราเล่น1บาทนะคะ เราก็จะได้ไป32บาทนะคะ รอบนี้ก็คือกำไรนะคะ ส่วนมากแอดจะเล่นรอบละ5บาทนะคะ มันก็จะได้กำไรเท่าไหร่ละ5บาท ก็จะได้กำไรที่160บาทต่อรอบ ถูกต้องไหมคะ เพราะว่ารอบละ32เนาะ32ก็จะได้160บาทต่อรอบประมาณนี้นะคะ นี่ไปต่อนะคะทุกคน2บวก4แบบนี้นะคะเท่ากับ6แบบนี้นะคะนำ6มาตั้งค่ะ6นับเพิ่มค่ะ7 8 9 0 1พอได้6ตัวแบบนี้ปุ๊บเราก็นำไปแทงรอบที่104นะคะทุกคน พอไปแทงรอบนี้ปุ๊บผลออก67081นะคะ7นะคะเรามี7ไหมคะที่เรานำไปปักนะคะมีนะคะนี่ เราก็บวกบวกนะคะรอบนี้บวกบวกนะคะ เดี๋ยวแอดจะเขียนให้ดูนะคะถ้าทุกคนเล่น1บาทแอดจะเขียนกำไรให้นะคะ คือกำไรของเราต่อรอบก็คือบวก32บาทแบบนี้นะคะถ้าเล่นแค่1บาทนะคะ แต่แอดจะเล่น5บาทมันก็จะได้บวกรอบละ160บาทนะคะ เว็บนี้จะดีหน่อยมันเพิ่มมาให้2บาทเว็บอื่นมันจะได้90บาทนะคะ ไปต่อค่ะ8บวก1แบบนี้นะคะ8บวก1เท่ากับ9แบบนี้นะคะนำ9มาตั้งนับเพิ่มเลยค่ะ0 1 2 3 4พอได้6ตัวก็นำมาปักค่ะผลออกรอบที่105ก็คือ30432นะคะที่เราต้องการหาก็คือเลข0นะคะ0นี่นะคะ0เข้าแบบนี้นะคะก็บวกไป32บาทแบบนี้นะคะ กำไรแทบครึ่งครึ่งต่อครึ่งนะคะกำไรครึ่งต่อครึ่งเลยนะคะ3บวก2เท่ากับ3บวก2เท่ากับ5นำ5มาตั้งนับเพิ่มค่ะ6 7 8 9 0นะคะ6ตัวแบบนี้รอบที่106ผลออก45470นะคะ เลข5มีไหมคะ5มีนะคะนี่ก็บวกไป32บาท ต้นทุนเรา60บาทนะคะ นี่เราก็จะได้มา92บาทกำไรนี่นะคะที่แอดบวกให้ตรงนี้คือกำไรล้วนๆนะคะกำไรนะคะต่อ1บาทนะ ต่อทุน1บาทใครมีทุนเยอะก็ เล่นพอประมาณนะคะใครมีงบน้อยก็เล่นแค่1บาทพอนะคะ ก็ได้7มาแบบนี้นะคะ7 8 9 0 1 2แบบนี้นะคะ โอ้ นะคะ รอบที่107ผลออก3 8 9 1 6 8นะคะ8เข้าไหมคะ8มีนะคะก็บวกไป32บาทนะคะ ทำเหมือนเดิมค่ะ6 1บวก6เท่ากับ7ค่ะ7 8 9 0 1 2ได้ปุ๊บนำไปแทงรอบที่108รอบที่108ผลออก4 3 7 1 5นะคะที่เราต้องการคือเลข3นะคะ นี่ 3 มีไหมคะ รอบนี้ 6 เป็น 7 ไม่มีนะคะ รอบนี้หลุดก็ลบไป 60 บาทนะคะ รอบที่ 108 ก็นำมาหานะคะ1บวก5เท่ากับ6นำ6มาตั้ง 6 7 8 9 0 1 แบบนี้นะคะ 6 ตัวเนาะ พอได้ 6 ตัวปุ๊บ ก็นำไปปักนะคะ รอบที่ 109 ผลออก 40520 นะคะ 0 มีไหมคะ 0 เข้านะคะ ก็บวกไป 32 บาทแบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ2บวก0แบบนี้นะ2บวก0ได้2นำ2มาตั้งนับเพิ่มค่ะ3 4 5 6 7ปุ๊บแบบนี้นะคะนำไปปักเลยค่ะ รอบที่ 110 ผลออก 4 3 1 2 3นะคะ3เราต้องการ3นะคะ3เข้านะคะ นี่เราเข้าก็บวกไป32 บาทอีกเช่นเคยค่ะกำไรครึ่งต่อครึ่งเลยนะคะเพราะว่าทุนเราแค่60นะคะ ทำต่อค่ะ2บวก3 2บวก3เท่ากับ5นะคะ5นับเพิ่ม6 7 8 9 0ได้6ตัวนำไปปักนะคะรอบ111ผลออก4 5 5 9 2 5มีไหมคะ5เข้านะคะก็บวกไป32 บาท ปัก10บนก็จะกดเลือกจากแผงแล้วก็กด2ตัวบนแล้วก็กด รูดหน้านะคะก็กดเลขที่เราหาได้นะคะแล้วก็กดจำนวนเงินแล้วก็กดยืนยันแค่นี้ก็เสร็จนะคะ รอบต่อไปเลยนะคะ9บวก2เท่ากับ11ได้เลข2ตัวแบบนี้เราจะใช้เลขด้านหลังนะคะก็คือเลข1นับเพิ่มค่ะ2 3 4 5 6แบบนี้นะคะเห็นไหมคะ พอเป็นแบบนี้ปุ๊บเราก็นำไปปักนะคะรอบที่112ผลออก55616นะคะ6นะคะนี่ก็บวก32 บาทนะคะสำหรับคนงบน้อยสูตรนี้ก็เล่นได้นะคะทุนแค่60 บาทต่อรอบนะคะตอนนี้เรา ก็ยังได้กำไรอยู่นะคะเพราะเราหลุดแค่1รอบนอกนั้นเราก็ยังเข้าอยู่นะคะ ไปต่อค่ะ1บวก6ค่ะเท่ากับ7นะคะพอได้7นำ7มาตั้งนะเพิ่ม8 9 0 1 2ได้6ตัวนำไปปักนะคะรอบที่113ผลออก1 2 3 8 3นะคะก็คือเลข2ที่เราต้องการนะคะมีไหมคะในสูตรของเรา มีนะคะนี่ก็คือเลข2นะคะบวกไป32 บาทแบบนี้นะคะ ทำต่อไปค่ะรอบต่อไปเราก็ทำเหมือนเดิมค่ะ8บวก3ได้11ค่ะ ใช้เลขหลังนะคะ1 2 3 4 5 6นำไปปักค่ะรอบที่114ผลออก72162นะคะ นี่เลข2สูตรนี้ มันจะ ไม่ต้องรอนานนะคะ ในเว็บนี้มันจะมียี่กี่แบบ15นาที10นาที5นาทีอันนี้คือ5นาทีนะคะก็คือ 5G ตัวนี้นะคะ จะได้ไม่ต้องรอนานแต่ถ้าแอดว่าถ้าจะพอดีเลยนะแบบ ไม่ต้องเร่งเรามากก็จะเป็นยี่กี่ 10G หรือว่า10นาทีนะคะมันจะ ไม่เร็วไม่ช้าเกินไปนะคะแต่นี่คือยี่กี่5นาทีนะคะ ไปต่อค่ะ6บวก2เท่ากับ8เอา8ตั้งค่ะ8 9 0 1 2 3แบบนี้นะคะรอบที่115ผลออก60658นะคะ0นะคะ0เข้านะคะ บวก32ค่ะ รอบต่อไปค่ะ5บวก8เท่ากับ13ค่ะนำ3มาตั้งนะเอาตัวท้ายนะคะ3 4 5 6 7 8นะคะ รอบที่116ผลออก03502นะคะ3นะคะปักสิบบนก็คือเลข3 3เข้านะคะบวกไปอีก32บาทนะคะ ครึ่งต่อครึ่งนะคะไปต่อค่ะ0บวก2เท่ากับ2นำ2มาตั้งนับเพิ่ม3 4 5 6 7นะคะ6ตัวค่ะ ผลออกรอบที่117นะคะผลออก4 3 5 2 7นะคะเลข3มีไหมคะ มีนะคะสูตรนี้ก็เข้านะคะบวกไป32บาทนะคะ เราก็ทำเหมือนเดิมค่ะสูตรนี้มันจะเดินเร็วหน่อยแล้วก็ เห็นตัวเลขออกมาปุ๊บเราก็บวกแล้วก็สามารถเริ่มแทงได้เลยนะคะ7 8 9นะคะ9 9ตั้งแล้วก็นับเพิ่ม0 1 2 3แล้วก็4แบบนี้นะคะรอบที่118ผลออก09009นะคะ9นะคะนี่9นะคะ
แล้วเจ้านี่แช่ตู้ไว้อย่าไปเอาออกมาอีกตู้เด้อ
บว ก32นะคะ นี่ แล้วก็ เมื่อกี้น้องมานะคะจะเสียงดังนิดนึงรอบที่118นะคะ แล้วก็นำมาหารอบที่119นะคะ0บวก9แบบนี้นะคะเท่ากับ9นำ9มาตั้ง9นำเพิ่มค่ะ0 1 2 3 4ก็เป็นเลขชุดนี้นะคะแล้วนำแทงต่อค่ะรอบที่119นะคะผลออก76499นะคะทุกคนเห็นไหมคะนี่64499นะคะที่เราต้องการคือเลข6แบบนี้นะคะรอบนี้เข้าไหมคะรอบนี้หลุดนะคะ หลุดก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าเราเดินยาวมาอยู่นะคะรอบต่อไปค่ะ9บวก9แบบนี้นะคะเท่ากับ18นะคะ ก็ใช้เลขหลัง8 9 0 1 2 3นะคะแบบนี้ รอบที่120ผลออก 37135 นะคะ7มีไหมคะที่เราต้องการหา7ไม่มีนะคะรอบนี้เราก็หลุดนะคะถ้าหลุด2รอบอันนี้เราก็ต้องรอดูนะคะว่ารอบถัดไปจะเข้าไหมหรือว่าเราอย่าเพิ่งไปกดเล่นนะคะเพราะว่ามันหลุด2รอบซ้อนนะคะเราก็ต้องหยุดดูก่อนว่ามันจะเข้าต่อไหมหรือว่าต่อไปมันจะหลุดถ้าหลุดเราก็เปลี่ยนสูตรไปเลยนะคะ เราก็ลองมาดูนะคะรอบถัดไปค่ะ3บวก5เท่ากับ8นะคะได้8ก็นำมาตั้งนะคะ9 0 1 2 3เป็นสูตรเดิมนะคะเนี่ยไปเป็นเลขตัวเดิมนะคะรอบที่121ผลออก40643นะคะ0นะคะที่เราจะ ต้องการนะคะ นี่ค่ะ0เข้าบวกไป32นี่นะคะถ้าเดินแบบนี้ปุ๊บ รอบถัดไปที่เรารอดูนะคะถ้าเดินปุ๊บเราก็สามารถเล่นรอบถัดไปได้ต่อนะคะก็ดูไปเรื่อยๆนะคะไม่ใช่แบบไม่เข้าหลุดก็ยังเล่นต่อนะคะ เราก็ต้องเทสสูตรไปนะคะอันนี้เป็นแค่แนวทางนะคะใครชอบก็ค่อยเล่นนะคะไม่ชอบก็แค่ดูไว้เฉยๆก็ได้นะคะ รอบถัดไปค่ะ4บวก3นะคะเท่ากับ7นะคะ7 8 9 0 1 2ได้6ตัวเนาะนำไปแทงรอบที่122ผลออก97412นะคะเลข7แบบนี้นะคะเราต้องการเลข7นะคะมีไหมคะในสูตรของเรานี่นะคะ7อยู่ข้างหน้านี่ค่ะก็บวกไปอีก32บาทนะคะ รอบที่123รอบสุดท้ายแล้วค่ะสูตรหน้ากระดาษเลย1บวก2แบบนี้นะคะเท่ากับ3นับเพิ่ม3 4 5 6 7 8แบบนี้นะคะรอบที่123ผลออก74416นะคะ4นะคะที่เราต้องการมีไหมคะมีนะคะนี่ ก็บวกไป32บาทนะคะ นี่นะคะที่แอดนำมาให้ดูก็ หลุดแค่3รอบนะคะ ใน มีทั้งหมดนะคะ22รอบแต่เราเล่นไปทั้งหมด21รอบนะคะเราหลุดไปกี่รอบคะ3รอบเนาะ ถ้าหลุดไป3รอบแสดงว่าเราเข้า18รอบนะคะ18รอบถ้า1บาทก็ตามนี้เลยนะคะ1บาทแต่ถ้าอย่างแอดเล่นทีละ5บาทแอดก็จะบวกรอบละ160บาทนะคะหลุดรอบละ300บาทนะคะถ้าแอดหลุดนี่นะ ถ้าแอดหลุดแอดจะหลุดอยู่ที่900บาทนะคะถ้าแอดได้แต่ละตัวแอดต้องบวก160บาทนะคะอันนี้คือสูตร5นาทีมันจะเร็วหน่อยนะคะอันนี้เป็นสูตรใหม่ของห้องนี้นะคะเป็นสูตรแรกห้องนี้ของแอดนะคะเดี๋ยวแอดจะนำสูตรใหม่มาฝากเรื่อยๆนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดด้วยนะคะแอดจะ มาบ่อยขึ้นนะคะแต่ตอนนี้แอดเหมือนไม่ว่างก็เลยไม่ค่อยได้มานะคะ ขอบคุณค่ะ